ทุกวันนี้ทุกคนยอมรับไปว่าตัวเองมีความทุกข์ทุกคนจะยอมรับว่าตัวเองมีความทุกข์ ทุกข์เพราะการเกิดทุกข์เพราะการแก่ทุกข์เพราะการเจ็บทุกข์เพราะการตายถ้าเราไม่มีความทุกข์เพราะความเจ็บป่วยได้ไข้จนเดินไปสู่ความตายเราจะมีสถาบันนี้เกิดขึ้นได้ไหมย่อมไม่ได้เพราะมันมีความเจ็บป่วยได้ไข้เกิดขึ้นเป็นธรรมดาในหลักสัจจะของโลกนี้มันจึงมีสถาบันวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาของโรคภัยไข้เจ็บที่นำมาซึ่งความทุกข์ร้อนในชีวิตของเราทุกคนนั่นแสดงว่าเราต้องยอมรับความจริงว่าความเจ็บป่วยได้ไข้ของพวกเราทุกคนเป็นทุกข์แล้วต้นเหตุของความเจ็บป่วยได้ไข้ของเราทุกคนมันเกิดจากการเกิด การที่เราเกิดมากำเนิดเกิดมาในการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบันขณะเนี่ยแหละเป็นต้นเหตุของความทุกข์ร้อนใจในชีวิตปัจจุบันของเราในปัจจุบันขณะเราทุกข์ได้เพราะเราเกิด ถ้าไม่มีการเกิดในชีวิตเราเราจะไม่มีความทุกข์ในสิ่งใดเลยเพราะฉะนั้นต้นเหตุของความเจ็บความแก่ความตายมันเกิดจากการที่เราเกิดมามีมาเป็นตัวตนของเรา มันจึงนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บเจ็บป่วยได้ไข้โรคภัยไข้เจ็บมาจากไหนไม่ใช่มาจากกรรมเก่าไม่ใช่มาจากผู้โดนบันดาลไม่จะมีมาจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เราเจ็บป่วยได้ไข้ไม่มีใครทำร้ายทำอันตรายเราให้เราเจ็บป่วยได้ไข้แต่เราเจ็บป่วยได้ไข้เกิดจากการกระทำของเราเองด้วยการไม่รู้จักพอประมาณในอาหารการกินไม่รู้จักพอประมาณในการเสพในการลิ้มในการลดตีหนึ่งตีสองยังลุกขึ้นมายัดหาไม่จบไม่สิ้น ปัญหาคือเรากินไม่บรรยะบรรยังต่อปากของเราไม่บรรยะบรรยังต่อการตอบสนองต่อความต้องการในการกินของเราสุดท้ายกินกว่าเกินกว่าความพอดีโรคภัยไข้เจ็บถามหาไหมย่อมถามหาเป็นธรรมดากินน้ำตาลเกินมากเกินไปปริมาณที่ร่างกายรับได้ก็ป่วยเป็นเบาหวานกินของเค็มมากเกินไปร่างกายเกินความพอดีของร่างกายที่รับได้ก็ไปป่วยเป็นโรคไตกินของที่ไม่ก่อได้ประโยชน์เป็นของที่ก่อมะเร็งก็นำไปซึ่งโรคภัยไข้เจ็บที่เรียกว่ามะเร็ง มันนำมาซึ่งเหตุปัจจัยในการเกิดโรคเกิดภัยเกิดจากการกระทำของตัวเราเอง ดังนั้น ถ้าเราเข้าใจหลักเหตุผลตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเสื่อมเกิดขึ้นได้ในชีวิตของเราเพราะมันเกิดจากการกระทำ แล้วยอมรับทุกอย่างไปตาม